วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำม,มือใหม่ถึงวิธีการเตรียมตัวนะครับในการเพาะประกัดเราควรจัดเตรียมอะไรบ้างนะฮะเรามีการเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปากัดระยองช่องสาระความรู้สําหรับผู้พ่ะเลี้ยงปากัดมือใหม่ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนํามือใหม่นะฮะถึงวิธีการเตรียมตัวนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเพาะปากัดนะฮะก็มือใหม่ทุกท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปากัดระยองของเรานะครับ สำหรับการเตรียมตัวของมือใหม่นะฮะอันดับแรกเลยนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับคุณต้องเตรียมสถานที่นะครับหลังจากที่คุณมีพ่อแม่ปลาแล้วนะครับอันดับต่อมาคือคุณต้องมีสถานที่นะครับในการเพาะสถานที่โดยทั่วไปนะครับที่นิยมใช้ในการเพาะประกาศก็อาจจะเป็นข้างบ้านนะครับหนึ่งข้างบ้าน2องโรงรถนะครับสามหลังบ้านนะครับพื้นที่ที่ผมแนะนําคือพื้นที่ที่ไม่โดนแดดนะครับ คือมีแสงแต่ไม่โดนแดดนะครับคือถ้าตากแดดร้อนๆปลาของท่านอาจจะตายได้นะครับนะฮะในส่วนต่อไปนะครับสําหรับมือใหม่ที่ต้องเตรียมนะฮะนั่นก็คือภาชนะที่ใช้ในการเพราะนะครับโดยปกติมือใหม่นะฮะที่เพิ่งเริ่มเข้ามาสนใจแล้วก็เริ่มอยากจะเพาะผมแนะนําว่าก็เริ่มจากกระมังพลาสติกร้านทุกอย่าง20บาทก็ได้นะครประมาณประมาณนี้นะครับซึ่ง แรกๆผมก็เริ่มใช้จากกระมังพลาสติกลูกละ20บาทนี่แหละครับที่ทําการเพราะกระมังพลาสติกทุกอย่าง20บาทนี่นะครับก็มีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับโดยโดยประมาณก็น่าจะอยู่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางสัก40เซนนะครับซึ่งกระมังใบนี้นะครับใช้ในการเพราะได้นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อปลาของท่านโตนะครับประมาณสัก20บวันก็แนะนําให้ไปภาชนะที่ใหญ่ขึ้นเพื่อที่นะครับ จะได้ทําให้ปลาของท่านโตไวขึ้นนะครับเลําดับต่อมานะครับที่ควรจะต้องเตรียมนะฮะถ้าเรามีทุนสักเล็กน้อยนะครับก็เป็นกล่องโฟมนะกล่องโฟมก็จะมีราคาสูงกว่านะครับปัจจุบันก็รูปหนึ่งเป็นร้อยนะครับหรืออย่างถูกถูกก็รูปหนึ่งเจ็ดแปดสิบบาทกล่องโฟมนะจะดีกว่ากะรังพลาสติกตรงที่ว่ากล่องโฟมสามารถระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับใช้เพาะปลาแล้วปลาไม่ร้อนนะครับ เมื่ออุณหภูมิไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลงช้าๆนะครับปลาท่านก็จะเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็เหมาะในการเพาะปลาหน้าหนาวด้วยนะครับเมื่อท่านเตรียมภาชนะที่ใช้ในการเพาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ1มีสถานที่แล้ว2มีภาชนะมีบ่อเพาะแล้วนะครับอันดับที่3ามที่มือใหม่จะต้องจัดเตรียมนะครับสำคัญที่สุดนั่นก็คือ อาหารที่ใช้อนุบาลลูกปลานะครับแนะนําเลยนะครับว่าทุกท่านจะต้องเตรียมอาหารก่อนนะครับต่อลงเพาะเพราะว่าถ้าเกิดใครเพราะก่อนแล้วมาหาอาหารนะฮะปลาของท่านมีโอกาสรอดต่ํามากนะครับการเพาะปลาไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพาะง่ายแต่การดูแลให้ลูกปลารอดยากครับยากมากนะครับวิธีการเตรียมอาหารนะครับก็มีด้วยกันหลายวิธี ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดถูกที่สุดสําหรับมือใหม่ผมไม่แนะนําให้ทําพารามิซียมนะครับซึ่งพารามิซียมทําไม่ยากนะครับช่องผมได้ลงคลิปไว้แล้วก็ลองไปหาชมกันนะครับ 2. นะครับถ้าหากไทยมีทุนนะครับแล้วอยากจะเพาะปลาได้ระยะยาวๆกว่าดีกว่านั่นก็คือการทําน้ําเขียวนะฮะเพื่อเพาะไรแดงตรงนี้เป็นการเตรียมอาหารที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ดีที่สุดสําหรับการเพาะปลากัด เพราะว่านะครับลายแดงสามารถให้ตั้งแต่ปลาแรกเกิดน,นะครับไปจนกระทั่งถึงปลาโตเต็มวัยนะครับส่วนพารามิเซียมสามารถให้ตาแรกเกิดถึง15้าวันเท่านั้นนะครับเมื่อปลาของท่านมีขนาดที่โตขึ้นนะครับปลาไม่สามารถกินพารามิเซียมได้ด้วยเหตุนหนึ่งนะครับปลาจะมองพรามิเซียมไม่เห็นสองพรามมเซียมมีขนาดเล็กมากเมื่อปลาตัวใหญ่เวลาปลากินพารามิเซียมไปก็ การเจริญเติบโตก็ไม่ไม่เยอะนะครับ็คือเรียกง่ายๆว่าโตช้าผมแนะนําอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดเตรียมอาหารอนุนบาลประเภทไหนให้ท่านเตรียมวันที่ท่านจะทําการลงเพาะปลานะครับคือการเทียบปลาในวันแรกนะครับให้ท่านเตรียมอาหารไว้เลยนะครับอย่างพาราเมซิเยมก็ทําอยู่ประมาณ4 5หวันถึงจะใช้ได้นะครับอย่างทําน้ําเขียวเพื่อเพาะไรแดงก็ประมาณสัก4 5วันเหมือนกันกว่าจะเพาะไรแดงได้นะครับก็ ก็ควรจะต้องเตรียมก่อนนะก่อนที่ท่านจะเาะอานะครับตรงนี้สําคัญที่สุดนะครับอย่าให้มือใหม่ได้นําไปปฏิบัติกันนะครับหลักๆมี3อย่างนี้นะครับอาจจะมีเสริมก็คือสําหรับใครที่จะยึดเป็นอาชีพเลยนะครับหรืออาจจะเป็นรายได้เสริมนะฮะการทําโรงเรือนนะตรงนั้นก็ก็เหมาะสมนะครับซึ่งการทําโรงเรือนเยาไว้มีโอกาสผมจะมาพูดถึงการทาโรงเรือนแบบประหยัดก็ได้ผลดีนะครับทีนิยมทํากัน สำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำนะวิธีการเตรียมตัวของมือใหม่นะฮะที่ต้องการเพราะปากัดนะฮะอย่งเท่านี้ถ้าเพื่อนๆนคนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ